ผ่านการตรวจสอบสัญญาณชีพ ยืนยันผู้ป่วยที่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นอ หัวใจหยุดเต้น ประกาศว่าเสียชีวิต หมอวัง คุณดูสิ เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าคืออาจารย์ใหญ่แห่งศาสตร์ลี้ลับ ล้มเหลวในการผ่านด่านเคราะห์ ถูกฟ้าผ่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กลับเข้าร่างของ สาวสวยที่เพิ่งตาย สาวน้อยคุณรู้สึกดีไหม ฉันไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณมาก ได้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์อีกครั้ง ความรู้สึกของอากาศ ดีจริงๆ สวัสดีครับ ค่ะ เจ้าของ ฉันคือระบบ ศูนย์เจ็ดสี่ห้า ได้เชื่อมโยงกับค่าชีวิตของคุณแล้ว ขอแจ้งให้ทราบด้วยความเสียดาย คุณมีเวลาอีกสิบนาทีก่อนจะเสียชีวิต หากคุณต้องการขยายชีวิต ต้องทำความดีเพื่อสะสมบุญ เพื่อแลกกับเวลาในการมีชีวิต ฉันหิวแล้ว ไปทานข้าวก่อน คุณแน่ใจหรือว่าต้องการเสียเวลาไปกับการกิน ทางด้านขวาของคุณ มีทางข้ามสำหรับคน หากคุณไปตอนนี้ ช่วยคุณยายข้ามถนน จะสามารถสะสมบุญได้สิบคะแนน แล้วแลกเปลี่ยน เป็นค่าชีวิตสิบนาที นะ ไม่ต้องห่วงปัญหาไม่ใหญ่ ดูเหมือนว่าคุณตั้งใจจะยอมแพ้แล้ว คุณต้องการให้ฉันนับถอยหลังให้ไหม นับเลย มาทำงานกันเถอะ เขาเป็นอะไร เขากำลังจะตาย ฉันว่าเป็นคุณที่ใกล้ตายแล้ว ฉันช่วยคนที่กำลังจะตาย พวกคุณให้บุญฉันเท่าไหร่ คุณพูดจริงเหรอ คำพูดของฉัน พูดออกมา ไม่เสียใจ ขอบคุณนะน้องสาว ถ้าไม่มีคุณฉันคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว คุณ คุณ จริงๆแล้วใกล้ตายแล้ว เธอกำลังสาปฉันอยู่หรือเปล่า ฉันเห็นว่าลักษณะใบหน้าของคุณดีมาก เป็นคนที่มีฐานะดี แต่กลับมีลักษณะจมูกหัก คุณทุกเรื่องไม่ราบรื่นใช่ไหม อุบัติภัยเกิดขึ้นบ่อย แท้จริงแล้วเป็นหมอดู อายุยังน้อย ทำไมไม่ทำอย่างอื่น ดันจะเป็นคนหลอกลวง น่าเสียดาย น้องสาว เพื่อขอบคุณที่ช่วยฉัน ฉันจะให้เงินคุณสักก้อน หลังจากนี้คุณอย่าทำงานนี้อีกเลย ครั้งแรกที่เจอก็ไม่คิดเงินคุณแล้ว หลังจากนี้ระวังหน่อยนะ ฉันจะช่วยคุณไปนั่งรถ น้อยสน ขอบคุณนะเด็กใกล้จะเกิดแล้วอย่ากลับบ้านไปโรงพยาบาลเลยอาจารย์ข้างหน้าเลี้ยวขวาอย่าไปตรงพาเธอไปโรงพยาบาลระวังความเร็วรถ คุณใกล้จะคลอดจริงๆหรือไม่มีวันกำหนดคลอดของฉันอยู่เดือนหน้าฉันโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นอาจารย์น้ำคร่ำของฉันแตกแล้วรีบพาฉันไปโรงพยาบาลข้างหน้าเป็นถนนฉางเจียงรถชนกันสี่คันตอนนี้ติดขัดอย่างหนักเมื่อกี้เราโชคดีที่ฟังคำของเด็กสาวคนนั้นเดินตรงไปเลยไม่อย่างนั้นนะตอนนี้เราก็จะติดอยู่ข้างในแล้วเธอพูดถูกหมดเลย ระบบเกิดความผิดพลาดหรือเปล่าเรื่องเล็กๆอย่างการช่วยหญิงตั้งครรภ์ขึ้นรถสูงสุดเพิ่มอีกสามสิบนาทีทำไมคุณถึงเพิ่มอายุได้สิบชั่วโมงคุณคิดว่าฉันแค่ช่วยหญิงตั้งครรภ์ขึ้นรถเหรอเธอกำลังจะคลอดฉันช่วยชีวิตเธอไว้ได้ครึ่งหนึ่งคุณรู้ได้ยังไงแน่นอนว่า คาดการได้คุณคือใครกันแน่โลกกว้างใหญ่มีทุกอย่าง ฉันคือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของคุณ บุคคลที่มีค่ามากลักษณะของจักรพรรดิน่าสนใจ สวัสดี คุณผู้หญิงมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรแค่เห็นว่าบนไหล่ของเจ้านายคุณมีสิ่งสกปรกที่ไหนมีสิ่งสกปรก เสร็จแล้วเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้กำลังจะโชคร้ายคุณจะทำอะไร คุณไม่รู้สึกอะไรเหรอ เมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างตกลงมาจากไหล่ของฉันยังไม่ปล่อยฉันอีกเหรอ ลาก่อน พระเจ้าคุณเพิ่งไปแตะไหล่คนอื่นแบบไม่คิดอะไรทำไมถึงได้เวลาสิบสองชั่วโมงระบบมีปัญหาแน่นอนก่อนอื่นเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาคือคนที่มีค่ามากหายากในโลกนี้ต่อมาฉันไม่ได้แตะแบบไม่คิดแต่เป็น ช่วยเขาขับไล่ความอันตราย คุณชายใหญ่หัวฉันนึกออกแล้วเมื่อกี้นั่นไม่ใช่คุณหญิงใหญ่เจียงหุยเหรอตระกูลเจียงกำลังอยู่กับตระกูลเจียงที่กำลังพูดคุยเรื่องการมั่นกับคุณชายรองสกุลซีสัปดาห์ที่แล้วคุณหัวได้ทานข้าวกับตระกูลเจียงที่โต๊ะอาหารได้พูดคุยกันเกี่ยวกับคุณชายรองและคุณหญิงใหญ่ตระกูลเจียงเรื่องการมั่นเดิมที่สามารถกำหนดได้ทันทีวันที่มั่นแต่ไม่รู้ว่าคุณชายรองรู้ได้อย่างไรวิ่งไปก่อเรื่องใหญ่ทะเลาะกับคุณหัวอย่างรุนแรงแล้วก็หนีไปต่างประเทศทำเรื่องไร้สาระตรวจสอบสองเรื่องเรื่องแรกสถานการณ์ของหญิงตั้งครรภ์เมื่อกี้เรื่องที่สองฉันต้องการรู้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเจียงหุย ลุงสี่คุณมาถึงแล้ว เกิดอะไรขึ้น อย่าพูดถึงเลย เมื่อกี้ฉันยืนอยู่ดีๆ ป้ายโฆษณานี้ตกลงมาอย่างกระทันหัน ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กสาวคนหนึ่ง ช่วยฉันไว้ ฉันคงจะถูกทับตาย คุณเจียงบอกอะไรคุณหรือเปล่า คุณเจียง ก็คือคุณหญิงที่ช่วยคุณ เธอคือคุณหญิงใหญ่ของตระกูลเจียง เจียงหุย ก็คือคนที่มีข่าวลือว่า อวดดี จองหอง แต่ไม่มีทรัพย์สมบัติเลย เจียงหุย การอบรมสั่งสอนของคุณล่ะ เธอไม่เกิดเรื่องเหรอ เกิดเรื่อง ใช่แล้ว เมื่อวันก่อนเธออยู่ที่งานเลี้ยงของตระกูลหลิว จู่ๆก็ตกลงไปในสระว่ายน้ำ รอจนเธอถูกส่งไปโรงพยาบาล ได้ประกาศว่าเธอสมองตายแล้ว ต่อมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างกระทันหัน เธอพูดอะไรกับคุณ เธอบอกว่าฉันต้องตายแน่ ยังให้ฉันไปหานางถ้ามีเรื่อง ใช่แล้ว เธอยังบอกอีกว่า ให้ฉันวันนี้อย่าเดินทางตอนกลางคืน แม้กระทั่งอย่าปิดไฟ นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเหรอ เกี่ยวข้องกับชีวิต ชีวิตที่ยาวนาน ไม่แน่ใจลองฟังดู มาเถอะพ่อ ท่านลองชิมกุ้งนี่ดู เด็กคนนี้นะ กลับไปช่วยปอกให้คุณ ฉันไม่มีเลยสักตัว แม่ ลูกสาวมีน้ำใจแล้วนะ เจียงหุย หลังเลิกเรียนคุณไม่กลับบ้าน คุณไปทำอะไรมา มีธุระ ป้าหยวน ช่วยเพิ่มจานชามให้ฉันหน่อย ได้เลย น้องหุย ป้าไม่รู้ว่าคืนนี้ คุณจะกลับมากินข้าวเย็น ดังนั้น ก็ให้ป้าหยวนเก็บจานชามของคุณ เอาออกไป ป้าขอโทษคุณ คุณอย่าโกรธเลย ดีไหม เธอจะโกรธทำไม ไม่กลับมาเวลาทานข้าว หรือให้ทั้งครอบครัวรอเธออยู่เหรอ พ่อ อย่าโกรธเลย เมื่อวานพี่สาวบอกฉันว่า เธอมีธุระวันนี้ ต้องไปที่บ้านเลี้ยวสักหน่อย เป็นฉันที่ลืม ไม่โทษพี่สาว พ่อ พี่สาวก็ไม่ได้ตั้งใจ ยังทำให้เธอรู้สึกแย่ด้วย ฉันไม่ได้บอกเธอเหรอ ไม่ให้เธอวิ่งไปวิ่งมาหรือ ยังไปที่บ้านเลี้ยวอีก ยังไม่รู้สึกอายพอหรือ ครอบครัวนี้ช่างแปลกประหลาดจริงๆ ถ้าอย่างนั้นมื้อนี้ ไม่สามารถทานอย่างสบายใจ งั้นก็ไม่มีใครคิดจะกินเลย ชุดชามและตะเกียบนี้ เธอไม่ได้เก็บไปแล้วเหรอ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งไว้เลย ไม่มีปัญหา ความสัมพันธ์ของเราแต่เดิม คือเกลียดขี้หน้ากัน และอย่าง เธอไม่คิดว่า แม่เลี้ยงที่เป็นเมียน้อยที่ได้เป็นเมียหลวง จะสามารถอยู่กับลูกสาวของภรรยาหลักได้ แม่ใจดีลูกกตัญญูได้หรือ ดังนั้น ลองนึกย้อนกลับไปดีๆ ภรรยาที่ดีของเธอ จริงๆแล้วมันเป็นการทำสิ่งที่ไม่จำเป็น เก็บชามและตะเกียบไปแล้ว ยังไงก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นจนจบ แทบจะไม่ได้ขึ้นเลย ฉัน อีกอย่าง ป้าหยวนทำอะไรอยู่ เธอไม่ได้เตรียมตัว ช้อนส้อมและเก้าอี้ของฉัน อันที่สอง หลังจากที่ฉันให้เธอเตรียม ผ่านไปแล้วห้านาที เธออยู่ไหน ดูสิ ในบ้านนี้ แม้แต่พี่เลี้ยง ยังสามารถรังแกฉันที่เป็น คุณหนูที่เป็นลูกสาวคนรวยได้เลย ป้าหยวน ท่าน ท่านมีธุระอะไรเรียกฉัน ทำไมไม่เตรียม ช้อนส้อมของคุณหนูล่ะ คุณหนูไม่ค่อยกลับมากินข้าว ดังนั้นจึงไม่ได้เตรียม แล้วช้อนส้อมของพ่อ ปกติก็ไม่เตรียมเหรอ ไม่ไม่ ไม่ ช้อนส้อมของท่าน จะเตรียมทุกวัน แท้จริงแล้วเป็นการตั้งใจมาที่ฉัน ไม่ใช่ ดูสิ แม้แต่พี่เลี้ยงยังสามารถรังแกฉันได้ ฉันจะกลับมาทำไม คุณไม่ต้องทำแล้ว ท่าน อย่าเลย ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว คุณผู้หญิง ดูในฐานะที่ฉันดูแลบ้านนี้ มาหลายปีแล้ว ขอให้คุณให้อภัยฉันสักครั้งเถอะ โอเค โอเค ทุกคนอย่าโกรธเลย เรื่องนี้พูดไปก็เป็นความผิดของฉันทั้งหมด ฉันก็ไม่คิดมาก่อน คนรับใช้ที่บ้าน สามารถทำแบบนี้ได้ เสี่ยวหุย ฉันก็ไม่คิดมาก่อน วันนี้ป้าหยวนจะเป็นแบบนี้ ป้าขอโทษคุณ คุณก็เห็นแก่ฉันหน่อยเถอะ ให้อภัยเธอสักครั้งเถอะ พวกคุณอยากทำอะไรก็ทำเถอะ มันไม่เกี่ยวกับฉัน เพราะว่าป้าหยวนตั้งแต่ต้นจนจบ ขอแค่คุณสองคนเป็นคนตัดสินใจ แต่ไม่ได้บอกอะไรกับฉัน คุณหนู ขอโทษ ครั้งนี้ฉันทำผิด คุณก็ให้อภัยฉันครั้งนี้เถอะ แล้วคุณอีกคน แล้วคุณอีกคน พี่สาว ฉันเป็นอะไร แค่เราสองคน ความสัมพันธ์ที่เข้ากันไม่ได้อย่างรุนแรง ฉันบอกคุณได้ว่าฉันจะไปไหน น้องสาว คุณนี่ใส่ร้าย ทำแบบนี้ไม่เคารพเนื้อเรื่องเลยนะ เอาล่ะ ฉันพูดความจริง ฉันเห็นพี่สาวบนถนนจริงๆ แต่ฉันกลัวว่าพ่อจะโกรธ เลยพูดแบบนี้ ลูกคนนี้ คิดถึงคนอื่นตลอด แต่ใครจะจำความดีของคุณล่ะ เจียงหุย คุณเกินไปแล้ว คุณทำผิดเอง ไม่รู้จักสำนึกผิด อะ น้องสาวของคุณพูดแทนคุณสองสามคำ คุณกลับไปโทษเธอซะอีก คุณช่างดื้อรั้นจริงๆ วันนี้ฉันไปโรงพยาบาล เพราะเพิ่งจมน้ำมา ร่างกายยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แต่ ฉันกลับเห็นน้องสาวของฉันจริงๆ สุธิสา ไม่รู้ คุณจะเป็นตาแล้วใช่ไหม ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะ เจียงเฟย คุณตั้งครรภ์ใช่ไหม พ่อฉันไม่มี พูดดีๆ หน่อย ทำไมต้องตะโกนใส่เด็กด้วย ให้เธอพูดเองเถอะ พ่อ พ่อ ฉันไม่มีจริงๆ ฉันไม่ได้ไปโรงพยาบาล ฉันไม่รู้ พี่สาวจะพูดแบบนี้ พี่สาวเกลียดฉันมาตลอด แต่เธอก็ไม่ควรทำแบบนี้ ใส่ร้ายฉันนะ ใช่หรือไม่ใช่ พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาล ตรวจดูสักหน่อยก็รู้แล้ว ฉันไม่เห็นด้วย เจียงหุยเป็นคนแบบไหน คุณก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ เธอไม่เคารพฉันในชีวิตประจำวันก็ช่างเถอะ ตอนนี้ยังพูดแบบนี้กับน้องเฟยอีก คำพูดใส่ร้ายแบบนี้ ถ้าพูดออกไป จะถูกคนอื่นได้ยิน น้องเฟยจะทำตัวอย่างไรล่ะเนี่ย พอแล้ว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  ทุกคนอย่าร้องให้เลย เรื่องวันนี้ ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น กินข้าว เธอเมื่อไหร่ เจอเธอที่แผนกสูติศาสตร์ เธอท้องจริงๆ คำพูดของฉันมั่นใจมาก พูดแล้วไม่เสียใจ รอดูเธอ ออกมาเถอะ เธอเรียกฉัน โอ้แม่ ใครอยู่ที่นั่น นี่คืออะไร เธอ คือเจียงหุยตัวจริง ที่แท้คือเธอ เธอต้องไปเกิดใหม่ ฉันไม่ไปเกิดใหม่ ฉันต้องการแก้แค้น เธออยู่ที่นี่จะทำให้มีแต่ความแค้น ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเธอ ฉันไม่สน ถึงจะสลายไป ฉันก็จะให้แม่ลูกเธอ มาช่วยฉันตาย เจียงเฟยทำให้เธอเป็นแบบนี้ ฉันไม่อยากไปงานเลี้ยงที่บ้านลิ่ว แต่เจียงเว่ยตงบอกฉันว่า เธอคือบุตรสาวของตระกูลเจียง ช่วยพ่อหน่อย ฉันก็เลยไป ข้างสระน้ำ มีคนผลักฉันจากด้านหลัง ฉันก็เลยตกลงไป ฉันเห็นเจียงเฟย ยืนมองอยู่ตรงนั้น มองฉันตาย คุณอยากจะล้างแค้นยังไง คืนร่างกายของฉันให้ฉัน คุณตายแล้ว ดังนั้นจึงกลับมาไม่ได้ ฉันเป็นการเข้าสิงไม่ใช่การเข้ายึดร่าง ยิ่งไม่มีทางคืนร่างให้คุณ ถ้าฉันได้ร่างของคุณมา ก็ต้องตอบแทนคุณ ต้องตอบแทนคุณ แบบนี้ ภัยที่ถึงชีวิตของคุณ ฉันจะจัดการให้คุณ คุณจะช่วยฉัน ฉันจะทำให้พวกเธอได้รับผลกรรม ต้องจ่ายราคา ดี ฉันเชื่อคุณ ฉันจะไป ถ้าคุณเข้าใจได้ก็ดีแล้ว ฉันจะไปส่งคุณ คุณบ้าไปแล้ว คุณถึงกับให้บุญของตัวเองกับเธอ นั่นคือชีวิตของคุณ เดินทางปลอดภัย คุณชายใหญ่สกุลหัว สืบพบแล้ว ลุงสิ ได้ยินพวกคุณพูดเรื่องเจียงหุย ฉันกลัว เธอถึงกับท้องใกล้คลอด เรื่องแบบนี้ยังสามารถคาดการได้ จะไม่ใช่ว่าฉันจะมีเรื่องในตอนกลางคืนจริงๆใช่ไหม คุณอยากทำยังไง ลุงสิ ท่านก็ทำดีให้สุดทางเถอะ กลับไปกับฉันเถอะ ไปกันเถอะ ขอบคุณลุงสิ ลุงสิ ท่านนั่งก่อนเถอะ ฉันจะไปอาบน้ำในห้อง วันนี้รู้สึกแย่มาก เกิดเรื่องแล้ว เกิดอะไรขึ้น ถันซินมู่มีปัญหา คุณรู้ได้ยังไง ฉันมีลางสังหรณ์ จริงๆแล้วฉันมีคำถามมากมาย คุณช่วยสลับเวลาได้ไหม ช่วยตอบคำถามฉันหน่อย ไม่มีเวลาแล้ว คุณรู้จักคุณชายศรีสกุลหัวได้ยังไง คุณแน่ใจไหมว่าต้องการให้ฉันตอบตอนนี้ ใช่ฉันเอง ฉันรู้ คุณคาดการได้ ถันซินมู่ตอนนี้หมดสติ อยากขอให้คุณมาดูหน่อย ดี แต่ไม่ฟรี สบายใจได้ จะไม่ให้คุณเสียเปรียบ อืม เชื่อคุณ